ไอ้หนุ่ม จะไปไหน
ส่งงานครับ
ทางนี้
เชิญนี้หน่อยค่ะ อ่ะ
คุณคะเชิญค่ะ คุณนั่นแหละค่ะ เชิญเลยค่ะ เร็วๆสิคะคุณ
อ้าวไอ้น้อง
คุณคะ
ว้า
ขับรถยังไงของเฮียฮะ
ก็มันคิดว่าเฮียขับรถปาดหน้ามันอ่ะ
นี่แค่ขับปาดหน้านะมันยังทำขนาดนี้ นี่คนสมัยนี้ใจร้ายจริงๆเลยนะ แล้วรถล่ะ
รถอ๋อ ลากเข้าอู่แล้วมา
เฮ้ย ถึงขนาดใช้ไม่ได้ลากเข้าอู่เลยเหรอ
เออ อ๋อ ใช่ พอดีว่าอ้วขับรถหักหลบมอเตอร์ไซค์ไงแล้วพอหักหลบเสร็จปุ๊บนะรถของอ้วมันก็ฉลับอะฉลับออกข้างทางทางด้านขวาติดเกาะถนนอะเสร็จแล้วทีนี้รถอีกคันนึงเนี่ยซึ่งมันจะติดอยู่กับไฟแดงนะแล้วมันมายังไงไม่รู้อะมันไปเจอกันเกาะกลาง
โอ๊ย เออ
แล้วก็
ไม่เป็นไรหรอก มีประกัน ไม่เป็นไร
มาประกันหมด
เฮ้ย
ฮะ
ม้าจำได้ว่าจ่ายตังค์ครบทุกคันแล้วนะประกันรถอ่ะ
อ๋อม้าจ่ายให้เฮียเขาหรือเปล่าไม่ใช่รถของอัว เออ
เฮ้ย
แล้วไงอ่ะ มันลากรถไปอู่เลยเหรอเฮีย
อ๋อคือมันคิดว่าอัว มันจะไม่จ่ายตังค์อะดิอัวเนี่ยจะไม่จ่ายตังค์ให้เขาเขาก็เลยยึดรถไปก่อนเออแล้วมันก็บอกว่าถ้าเรามีตังค์ให้มันเมื่อไหร่นะมันก็จะเอารถมาคืนเรา
อย่างนี้ด้วย แปลกเนอะ นี่เฮียไปเจอผู้18มงกุฎมาหรือเปล่า
เฮ้ยเปล่าเปล่าไม่ได้เจอ เฮียก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าถูกหลอกหรือเปล่ามา อัวขอยืมตังค์มาก่อนได้ไหมอะนะก็เดี๋ยวเอาไปทำประกันไงพอทำประกันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ทำเคลมย้อนหลังเสร็จแล้วเนี่ยอัวก็จะได้เอาเงินมาคืนมานะมา
ใช่ เอออ๋อ เท่าไหร่ล่ะ
50,000
50,000
ในเนี้ยแหละในเนี้ยแหละ เข้าไปในเนี้ย เอาก็มาช่วยกันยกดิ
เราไม่เอาไว้ไหนอ่ะ
วางไว้ตรงนู้นน่ะเกะกะทางเขาไป อ่ะแล้วมาทำอะไรน่ะ
อ้าวก็เผื่อจะได้ของดีๆติดไม้ติดมือกลับบ้านนะดิ
เขามาทวงคืนหรอก
บ้าทวงเลย ใครวะ เฮ้ย กูถามว่าใคร ไม่ตอบกูพังประตูจริงๆนะเว้ย 1 2 3 3